อ่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าหูเบา แล้วก็ให้ฟังค่ะ ลุงพูดโผงผางแต่ไม่มีอะไรนะคะ พูดเล่นกับสว พูดหยอกสวบางคน ทำไมต้องไปพูด เดี๋ยวสวเขาจะน้อยอะไรแบบนี้ น้อยใจนะคะ บางทีก็มีอยู่ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็เราคิดทบทวน ถ้า ถ้าเราโดนนะคะ เหมือนลุงทุกวันทุกวันนะคะ เรื่องอะไรทำอะไรก็โดน ทำอะไรก็โดน นั่นแหละให้ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี พิจารณาตั้งแต่แรกๆนะคะ ลุงโดน ลุงอะไร ตั้งแต่ตอนนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะ ดูใน ดูในเข้าไปเล่น อะไรเข้าไปเล่นนะคะ ก็เราหยอกกันเขาก็เอาไปเล่นนะ บางทีสวเราก็ไม่ได้รู้เนาะนะคะ เราพูดกันไปหยอกล้อกันไปนะคะ เราเผลอได้ไปถ่ายได้อะไรนะคะ ก็เอาดึงไปเล่น ก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะสงสารลุงป้าค่ะ นู่นจะฆ่านี่ฆ่านั่นนะคะ แล้วก็ครอบคลุมนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้าใจลุงช่างนะคะ เรื่อง เรื่องลุงช่างค่ะ เข้าใจลุงช่างว่าเอออยากให้รักลุงช่างเหมือนเดิม อยากให้กลับมารักลุงช่างเหมือนเดิมนะคะ ไม่อยากให้ F- เอฟ ซี แม่แม่ไปจากลุงช่างนะคะ อย่าไปเลยนะคะ สงสาร สงสารลุงป้าเถอะนะคะ เพราะว่ายังลงเราลงเรือลำเดียว เรายังไม่ถึงฝั่งนะคะ เราให้ถึงฝั่งก่อน ค่อย ค่อย ค่อยนี้เนาะนะคะ ดู ดู ดูห่างๆก็ได้นะคะ ดูห่างๆก็ได้ ไม่ดูใกล้ก็ดูห่างๆเอา
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ก็ที่โคกหนองนาเรานะคะ ก็มีเรื่องที่จะย่าก็อยาก อยากขอพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะย่าชีสวัสดีจ้านะคะ เราไม่อยากให้มีเรื่องดราม่านะคะ ดราม่าว่านู่นว่านี่ลุงช่างนะคะ สงสารแกนะคะ ก็เราก็ทุกคนนะคะ มาตรงนี้เราก็มาเพื่อที่จะอ่ะมาทำมาถ่ายลุงช่างป้านั่นแหละ มาถ่ายลุงป้านั่นแหละ เพื่อเราให้เรามีรายได้ค่ะ แต่เรื่องช่วยเรื่องนู้นเราก็ไม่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 ได้ช่วยนะคะ เราก็ช่วยแค่เออไลฟ์สดขายของช่วยลุงช่วยป้าเราก็ได้ค่าคอมนะคะ ลุงป้าก็มีแต่ให้นะคะ เอฟ ซี ลุงป้าก็มีแต่ให้นะคะ ที่ย่าอยู่ตรงนี้ ย่าก็ยอมรับเลยว่าย่าชีวิตย่าก็ดีขึ้น แล้วก็เพราะย่ามาอยู่ตรงนี้ ถ้าย่ามาอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ค่ะ ค่ะไม่คิดงานดีผ่านงานดีใน ค่ะก็เราไม่มาอยู่อ่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าหูเบา แล้วก็ให้ฟัง ค่ะลุงพูดโผงผางแต่ไม่มีอะไรนะคะ พูดเล่นกับสวพูดหยอกสวบางคนทำไมต้องไปพูดเดี๋ยวสวเขาจะน้อยอะไรแบบนี้น้อยใจ นะคะบางทีก็มีอยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาก็เราคิดทบทวน ถ้าถ้าเราโดนนะคะเหมือนลุงทุกวันทุกวันนะคะเรื่องอะไรทำอะไรก็โดนทำอะไรก็โดน ค่ะทำอะไรก็เออเป็นเรื่องเป็นอะไรนะคะเราเราคุณการที่ คุณการ คุณการนิธิใช่ไหมการนิธิการนิธิใช่ไหมหรือว่าอะไรนะคะนี่ เดี๋ยวนะคะทุกท่าน ถ้าเราโดนแล้วเราพูดเขาพูดไม่ได้พูดถึงเขาแต่เขาก็พูดนะเพื่อจะได้คอนเทนต์เพื่อจะได้ ให้ เอฟ ซี เข้าไปดูว่าเออลุงแบบนั้นแบบนี้เอาไปเล่นนะคะก็ทัวร์ลงอะไรลงนะคะก็อยากฝาก ให้ เอฟ ซี แม่ๆทุกท่านนะคะให้เข้าใจลุงนะคะเพราะว่าลุงโดนมาอย่างหนักนะคะบางครั้งก็ลุงก็พูดโผงผางแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะสุดท้ายก็ ลุงก็ไม่มีอะไรแต่ฟังภายภายนอกเหมือนลุงจะ เหมือนลุงจะพูดแรงอะไรพูดแรงไปแต่ก็ สุดท้ายลุงก็อยากให้ยูทูบเบอร์ที่นาเราเนี่ยมีรายได้เหมือนกันนะแกก็ทำให้คอนเทนต์ ให้ เรามีคอนเทนต์ได้ถ่าย ค่ะ ถ้าไม่ถ่ายลุงก็ไม่มีคนดูไม่ถ่ายป้าก็ไม่มีคนดูเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไม่ได้ติดตาม พวกยูทูบเบอร์นะคะ เอฟ ซี ก็ติดตามลุงป้านะคะก็เลย ก็เลยนี่แหละนะคะก็ถือว่า ก็ถือว่าลุงป้านะคะก็ให้โอกาสยูทูบเบอร์ทุกช่องที่เข้ามา ก็เราก็มีรายได้มีอะไรนะคะเราก็คิดตั้งแต่แรกๆว่าเราเข้ามา เราอยู่ตั้งกงตั้งไกล เรามาทำไมเออเรามา เราอยากถ่ายชีวิตลุงป้าเราอยาก มีเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ค่ะก็มีรายได้ตรงนี้นะคะ เนาะพี่น้อง ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะนะคะพูดไปก็เหมือน เอาว่า เอาว่า เรามาถ่ายทำลุงป้า เราได้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ลุงป้านั่นแหละ เนาะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ลุงป้า แล้วก็ไม่อยากให้แบบ ถ้า ถ้าฝ่ายนอกเขาไม่รู้ดีเท่าคนอยู่ที่นาหรอกนะคะ ว่าอะไรยังไง ก็ไม่อยากให้ ไปพูดนะคะ ว่าลุงแบบนู้นแบบนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้พูด ถ้าถ้าอยากรู้จากลุงนะคะ เข้ามาที่นา จะรู้เลยนะคะ ว่าลุงเป็นยังไง เข้ามาที่นาแล้วก็มาดูมาดู นะคะ ตื่นเช้ามาลุง ลุงทำอะไรอะไรยังไงนะคะ ก็อยากให้ แบบนี้ค่อยพูด ถ้านั่งพูดอยู่อยู่ อยู่ไกลเนี่ยคือคุณกั้นนะคะ คุณแม่ดา แม่ดาคน คนอะไรเนาะนี่แม่ดา แม่ดาคน อย่างเมื่อคืนก็ลุงก็ทำคนเดียว แล้วสวเห็นลุงโอ้ทำคนเดียวก็สงสาร ก็พากันไปจับ จับได้ก็ไม่เข้าที่เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็เพราะว่าเราก็เป็นสวเนาะนะคะ เราก็สเราก็สวก็ไปจับได้แค่นั้นแหละ แต่ให้ช่วยลุงแบบ แบบช่วยลุงแบบจริงจัง เราก็ทำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ลุงก็ไม่ได้ว่าค่ะ ลุงก็ว่าเออสวก็แค่นี้แหละแกถ้าแต่ว่าบางบางครั้งแกก็หยอกค่ะ แกก็หยอกว่าเออ ถ้าสวไม่มีงานรำเขาก็จะกลับอะไร ค่ะ ก็ ย่าชินึก นึกนึ่งข้าวยังย่าไม่ต้องพูดออก เอฟ ซี เขาเข้าใจ ย่าจะ หน้าไม่ เอฟ ซี พูดไม่ได้บอกเอาค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะนั่นแหละให้ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี พิจารณา ตั้งแต่แรกๆนะคะ ลุงโดนลุงอะไร ตั้งแต่ตอนนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ นะคะ ดูใน ดูในเข้าไปเล่น อะไรเข้าไปเล่นนะคะ ก็ เราหยอกกันเขาก็เอาไปเล่นนะ บางทีสวเราก็ไม่ได้รู้เนาะนะคะ เราพูดกันไปหยอกล้อกันไปนะคะ เราเผลอได้ไปถ่ายได้อะไรนะคะ ก็เอาดึงไปเล่น ก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะสงสารลุงป้าค่ะ นู่นจะฆ่านี่ฆ่านั่นนะคะ แล้วก็ครอบคลุมนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้าใจลุงช่างนะคะ เรื่องเรื่องลุงช่าง ค่ะ เข้าใจลุงช่างว่า เอออยากให้รักลุงช่างเหมือนเดิม อยากให้กลับมารักลุงช่างเหมือนเดิม นะคะ ไม่อยากให้ F เอฟ ซี แม่แม่ ไปจากลุงช่างนะคะ อย่าไปเลยนะคะ สงสาร สงสารลุงป้าเถอะนะคะ เพราะว่า ยังลงเราลงเรือลำเดียว เรายังไม่ถึงฝั่งนะคะ เราให้ถึงฝั่งก่อน ค่อยค่อยค่อยนี้เนาะนะคะ ดูดูดูห่างๆก็ได้นะคะ ดูห่างๆก็ได้ ไม่ดูใกล้ก็ดูห่างๆเอา ก็ถ้าอยากดูห่างๆ ก็ดูห่างๆเอาก็ไม่อยากให้ ยูทูบเบอร์นะคะอยู่ไกลไม่อยากให้อันนี้นะคะย่าก็อยากขอร้องเหมือนกันด้วย เกิดบอกเกิดก็เกิดอะไรขึ้น เนาะงงค่ะย่าอ๋อเมื่อวานค่ะเมื่อวานที่ลุงไลฟ์นะคะที่ลุงไลฟ์ก็ดูในไลฟ์นะคะว่าเอาไปพูด แบบ นี่แหละนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็น เอฟ ซี ที่ใจดีนะคะที่สนับสนุนอยู่ที่นานี่แหละนะคะก็เลย ก็เลยบอกว่ามันอย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอยากให้มาดูอยากให้มาอ่าอยู่ที่นาก่อน จะรู้ดีนะคะรู้ดีว่าเออเรามาอยู่ที่นาแล้วสัมผัสลุงป้าลุงเป็นยังไงอะไรยังไงแค่คำพูดลุงนะลุงนะหวานไม่เป็นเขาก็ยังบอกอยู่แต่ว่า คนโผงผางนะไม่มีอะไรนะคะดีกว่าคนคิดข้างใน ค่ะคนคิดข้างในก็คนพูดโป้งๆออกไปนะไม่มีอะไรเขาพูดออกไปเขาก็ ไม่มีอะไรก็แล้วไปค่ะตอนนี้สวก็ไม่ ไม่ได้นี้แล้วนะคะสวก็ แกพูดไปเราก็ ทำตามบางครั้งก็สวว่าเหนื่อยพักนะคะไปนอนเว้นก็ไป ค่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเราก็ตื่นมาก็ไปรดน้ำต้นไม้ถูศาลาของ ค่ะถูศาลา ถูศาลาถูอะไรเราทำเสร็จแล้วก็พากันพักกินข้าวกินน้ำแล้วก็ตอนกลางวันก็นอนนะคะตอนเย็นก็ออกมาอีกนะคะตอนกลางวันมันร้อนเนาะถ่ายคลิป ไปนะคะตามคลิปนั่นแหละนะคะ เอฟ ซี ตามคลิปที่ลงนั่นนั่นแหละ ที่เราลงนั่นแหละเนาะ